ล้มปืนล้มตายหน้าบ้านตายหน้าบ้าน
ขวาเล่น
ไปลงไปลงไปลงไปซ้ายหน้าบ้าน
ไม่ออกมาข้างนอก
เลี้ยวไอ้เลี้ยวข้างบนเลี้ยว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 ข้างบนเลี้ยวเลี้ยว
เฮ้ยรีบโดนไล่รีบไปวิ่งหาพี่รีบวิ่งหาพี่
แป๊บนึงพี่แป๊บนึงโดนไล่อยู่หน้าบ้านโดนไล่อยู่หน้าบ้านพี่
ยิงจะตาย
โดน
เฮ้ยโดนกดอยู่หน้าบ้าน
รีบโดนเฮ้ย
ปืนมันอยู่หน้าบ้านฝั่งขวา
เจอพี่เจอ
อยู่หน้าบ้านฝั่งขวา
โง่ควายล้วงเหี้ยอะไร
เออล้วงเหี้ยอะไรโดนไปเด
ขึ้นนะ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 ครับตะถุง ไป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 
ไปไปไปขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นเขาขึ้นขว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 าเราเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวดิ
ปลดลบปลด
ลงลง เลี้ยวเขาขวานะเขามา
แล้วมาแล้วมาแล้วหลังบ้านพี่ลำ
เลี้ยวดิยิง
ลงลงลง
ฝั่งไหนปืนมันอยู่ฝั่งไหน
ฝั่งหนึ่งมาสองคนนะ
ยิงยิงยิงซ้ายสองตัว
แล้วข้างหลังไปเยอะข้างหลังทะยานเยอะมาก
เยอะข้างหลัง
ช่วยข้างหลังหน่อย
ถึงเมฆถึงก้าวขึ้นเลยน้องฝั่งขวา
โหแม่เขานำวะ
ไปโดนล้วง
เฮ้ยเพื่อนตายเพื่อนตายนะ
เพื่อนโดนล้วงเยอะมาก
ไปช่วยเลี้ยวเลี้ยวหลัง
มีสั่งหน่อยมีสั่งหน่อย
ข้างหลังเลี้ยวโดนข้างหลังเลี้ยวโดน
เฮ้ยหลังบ้านเราเยอะมาก หลังบ้านเราโดนล้วงอยู่นะ
ปืนตายปืนตายหนึ่งปืนตายหนึ่ง
เพื่อนตายขวานะตายซ้ายด้วย เพื่อนตายเยอะชุบหน่อยเพื่อนตายเยอะชุบหน่อย
ไม่ได้ไว้เหี้ยข้างหน้าแม่งเยอะจัดเลยเพื่อนตายเยอะด้วย
เดี๋ยวนี้จะต้องออกแล้วนะ
ชุบเพื่อนได้นะชุบเพื่อนได้นะชุบเพื่อนได้นะ
เฮ้ยมันขึ้นหน้าบ้านนะมันขึ้นหน้าบ้านเลย
โอ้ยเชี่ยเกิด ข้างหลังข้างหลังเลี้ยว อุ้ยยีกูทำไม
ตอนนี้คิงต้องออกเลยใช่ไหม
ตายตายตายเฮ้ยได้
ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว
เกียร์ไปเกียร์ไปเกียร์ไปค่อยเกียร์ไปค่อยเกียร์ไปได้อยู่
ไปเกียร์ไปดีๆขวา
ขวา
อะไรผม
ขวาไปได้แล้ว
ปืนอยู่หน้า
ยิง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 ขวาเพื่อนยิงขวายิงขวาเออยิงขวาไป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 
ปืนอยู่ข้างล่างบ้านขวาปืนอยู่ล่างขวาล่างขวาปืนอยู่ล่างขวา
เฮ้ยปืนมาอยู่หน้าปืนมาอยู่หน้าดันไปหน่อย ปล่อยปล่อยปล่อยไปข้างหน้าปล่อย
ดันขึ้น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 ไปดันขึ้นไปไปบู ไปบูดันขึ้น
ดันขึ้นไปดันขึ้นไป เดี๋ยวเคลียร์ศพเองไปเลยไปเลย
ยังลาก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 ดันขึ้นไปดันขึ้นไป
ไปเลย
ไปเพื่อน
ปล่อยปล่อยเดี๋ยวเคลียร์ศพเองไปเลยระวังปืนข้างหลังโดนปล่อยปล่อยปล่อย ปล่อย ไปเลยไปเล่นเดี๋ยวเคลียร์เองศพอ่ะ
ตาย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 
ตายตายโดนซ้าย
บอลมาซ้ำหน่อยซ้ายมือซ้ายมือ ไม่เอกก้าวคิงเป็นสนับ
ไม่ได้
คิงสนับ
ได้ได้ได้ครับได้ได้ได้
ขวามือเลี้ยวขวามื
อย่าหายอย่าหายเล่นต่อเล่นต่อ ปล่อยเลยปล่อยเลยให้หลามสับไปเลย
ไปเลยมันตายช้ามันก็ช่วยเพื่อนช้าเว้ย
มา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 
มา
เสียง
ตรงไหนอีกเซต้า
ซ้ายหน้าซ้ายหน้าซ้าย
ซ้ายมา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 
พี่ลิฟเหมือนเดิมนะพี่ลิฟเพื่อนผมดูนะ
เพื่อตายเพื่อตายยิงเพื่อนนี้ปืนตาย ยิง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 
โบโบโบเลี้ยวได้ใครก็ได้มายิงอย่าวิ่งอย่าวิ่ง
บ้าบ้าแล้วบ้าแล้ว
เขาอยู่ข้างหลังเขาอยู่ข้างหลัง
เฮ้ยข้างหลังมาดิเลี้ยวเลี้ยวไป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 
มึงโซน
ไปไป
ไม่ลดแล้วเลือดไม่ลด
โซนไว้
ที่ไหลเล่นไปที่ไหลเล่นไป
ดันแล้วดันแล้วดันแล้ว
มีดปากหลามฟังมีดปากหลามฟังรอดูปืนมีดปากหลามรอดูปืน
ไปโซนสวยสวยสวย
ปืนวิ่งซ้ายปืนวิ่งซ้ายปืนวิ่งซ้ายหมดเลยปืนวิ่งซ้ายหมดปืนวิ่งซ้ายหมด
ปืนซ้ายหมดปืนซ้ายหมด
ปากหลามเอาปืนมาเลยมีดปากหลามเอาปืน
หอมสั่งหอมสั่ง
หลามเข้าเลยเข้าปืน
ปืนล้ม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 พี่หลามพี่หลามตรงนี้ตัวหนึ่ง
มามา
เบรกนะ
ตรงกลาง
พี่ผม
มันวับ
มาด้วยโฉบมาด้วยเพื่อน
มันวับกลางมาตัวหนึ่งนะ
ปืนซ้ายปืนขึ้นบนซ้ายกระเป๋าขึ้นบนซ้าย
ก็ตายอยู่แล้วคนนึงด้านซ้ายด้านซ้ายคนนึงไปชุบหน่อยไปเอาเพื่อนมา
ไปเอง
ชูเพื่อนหน่อยอุ้มเพื่อนออกมาหน่อยอุ้มเพื่อนมาหน่อย
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
ปืนเขาตายปืนเขาตาย
ตาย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 
ปืนซ้ายบนพี่หลามไปเอาปืนซ้ายบน
ตายบนกระไปกระไปกระไป
เอ้ยไปอุ้มเพื่อนข้างในหน่อยอุ้มเพื่อนเห็นเพื่อนตายข้างในป้าอุ้มกันออกมาหน่อย
อีกนัดอีกนัดขออีกนัดขออีกนัดขออีกนัด
สวยสวยถุงอยู่ไว้อยู่ไว้เดี๋ยวกูชุบเองชุบเอง
ข้างล่างตัวนึงไอ้เดี๋ยวกูกดซ้ายล่างฮะ
ข้างซ้ายล่างลงซ้ายล่างลง
มันอดใจไม่ไหว
ยิงแล้ว
มีตัวล้มมาหลายตัวซ้ำเลยซ้ำเลย
ซ้ายกลางซ้ายกลางพี่หลำพี่หลำมาซ้ายหลังซ้ายหลังพี่หลำซ้ายหลัง พี่หลำซ้ายหลัง
หลังซ้ายหลัง
ซ้ายหลัง
ไปซ้ายหลังเลย
ข้างอุโมงค์คนนึงข้างอุโมงค์คนนึงอ่ะอุโมงค์บ้านเราซ้ายอ่ะ
ยิงอีกรอบอีกรอบอีกรอบ
อุ้มศพไปด้วย
อยู่ในบ้านคิงจะออก
ใกล้ออก
มันอดใจไม่ไหวหนูบอกแล้ว
ตำแหน่งเลยพี่เหลือตำแหน่งเลย
หนูอดใจไม่ไหว
เต็ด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 
มันอดใจไม่ไหวไง
รูนมารูนมารูนมาด้านหลัง
มาโฟกัสได้นะมาโฟกัสตรงนี้ปืนกับควีนมารอหน้าบ้านเลยครับคิงจะออกแล้ว
เดี๋ยวกูเองไหมเต้ากูเองไหมกูเองไหมรอเต้นเลยรอเต้นเลย
แต่อันนั้นเขาจะเกิดแล้วเขาบักอ่ะหนูก็ไม่ได้
ยิงออกแล้วยิงออกแล้ว
ไม่ได้ผิดที่หนูปะเพราะว่าหนูไม่รู้เขาจะเกิดแล้วอ่ะ
โถเขาโถเขาโถเขาโถเล่นเลยเล่นเลยเล่นหน้าบ้านได้เพื่อน
ดันมาดันมาดันมาไม้ดันมา
ปืนซ้ายหัวส้มมีดฟังปืนซ้ายหัว
โอเคได้ยินได้ยิน
มีดฟังปืนซ้ายอยู่
ปืนซ้ายหัวส้มปืนซ้ายหัวส้ม
ล้มนะล้ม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 หน้าบ้านเขาดิ
ไปเลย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 กูเอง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 
ตัวนั่งปั๊มนะหน้าบ้าน
ยิงไม่พูหน่อยยิงไม่พูพี่คิวหน่อย
ยิงไม่พูไม่พูไม่พูตรงไหนพี่ตุ๋มตายตายตายยิงตายดิมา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 ตลุดตลุดตลุด
มาลงมาลงมาลงมามีล้ม
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
เอ้ยขวา
เฮ้ยยิงออกนอกบ้านยิงออกนอกบ้านฝั่งซ้ายยิงออกนอกบ้านฝั่ง
ซ้ายซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวหลังขวาเลยเลี้ยวหลังหลัง
ยิงขึ้นข้างบน
ไอเลี้ยวช่วยไอเลี้ยวหน่อย
ขวา
ไอเลี้ยวโดนลำ
อยู่ขวา
ขวาบ้านเขาโดนตามขวาบ้านเขา
ล้มล้มล้มตาย
บ้านเขา
ลำกลับมาสับข้างหลังหน่อยลำตรงเลี้ยว
ไปอยู่นี่
ด้านขวามันโดนด้านขวามันโดนมาช่วยหน่อยด้านขวามันโดนด้านขวามันโดนยิงกด
เฮ้ยไอเซต้า
ไปขวาลำไปขวา
ตายแล้วบ้านเขา
ปืนอยู่บ้านปืนอยู่ขวาบ้านเขา
ทุบเลยเฮ้ยมีดลงปืนขวาหน่อย
เฮ้ยไม่พูมาแล้วนะไม่พูหมีนะบ้าน
พยายามล้ม
เยอะหน่อยเยอะหน่อยเยอะหน่อย
มาเช็คขวาขวามาเช็คคุณควีน
มาทางขวาหน่อยปืนอยู่ขวาขวาให้หน่อยช่วยขวาก่อน
ปืนเขาอยู่ข้างบนตรงกลางเลย
กูล้มนะกูล้มนะปืนเขามาสองกระบอกแล้วนะปืนเขาอยู่ตรงเสากลางบ้านเขาตัวนึง
มาเล่นในบ้านมาเล่นในบ้าน
โซนขวานะขวานะขวานะจะคิงหรือเปล่านะสลิปขวาคิงหรือเปล่าไอ้สายคิงหรือเปล่านะขวาเราคิงหรือเปล่า
ไอ้มีดมึงโฟกัสปืนนี้อยู่ตรงเสากลางอ่ะ
เอ้ยเหมือนคิงอยู่ในซอกขวาคิงอยู่ในซอกขวาเขา
ซ้อขวาซ้อขวาซ้อขวาปืนปืนปืนซ้อขวา
เดี๋ยวเอาให้เดี๋ยวเอาให้
เรียกเรียกกูหน่อยเรียกอยู่ซ้ายกูโดนกูโดนซ้ายกูโดนซ้ายกูโดนซ้าย
ปืนเขาอยู่ในบ้านซ้าย
ล้มล้มล้มปืนตายล้ม
โซนโซนหน่อย
เรียกกดซ้าย
กูยิงให้กูยิงให้
ยิงปืนดิยิงปืนดิ
ปืนล้มอีกปืนล้มปืนล้มสองปืนล้มสองบ้านเขา
ไปหน้าหน่อยที่เหลือไปหน้าปล่อยไปหน้าปล่อยไปหน้า ไปข้างหน้าเลยปล่อย ไปช่วยเพื่อนข้างหน้า
ไอ้ปืนล้มปืนล้มปืนล้ม
ไปหน้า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  ไปหน้าไปหน้า
ระวังรถนะระวังรถนะเล่นได้เล่นเล่นได้เล่นได้
ไปหน้าไปหน้า
เล่นเดียวเลยเขาเร็วมาเขาเร็วมายิงดิยิงหมดเลยยิงหมดเลยยิงหมดเลย
ปืนล้มปืนล้มตายหน้าบ้านตายหน้าบ้าน
ขวามึงเล่น
ไปลงไปลงไปลงไปซ้ายหน้าบ้าน
ไม่ออกมาข้างนอก
เลี้ยวไอ้เลี้ยวข้างบนเลี้ยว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 ข้างบนเลี้ยวเลี้ยว
เฮ้ยรีบโดนไล่รีบมาวิ่งหาพี่รีบวิ่งหาพี่
ปืนดิ
ไม่กูล้มไม่กูล้ม
เฮ้ยมาให้มาไอ้ลำมาตัด
ที่หลังขวา
ลำตัด
ปืนเขาอยู่ซ้ายปืนเขาอยู่ซ้ายหัวส้ม
ที่ลำหลังขวา
ไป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 
ไม่พูก่อนเอาไม่พูก่อนเอาไม่พู
มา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 
มึงช่วยเซต้าดิเซต้าโดนยิงอ่ะ
ปืนอยู่ขวาปืนอยู่ขวา
เฮ้ยมึงยิง
ปืนไปหน้าคนนึงปืนไปหน้าคนนึง
ยิงนะยิงนะยิงนะ
เอ้ยไอเซต้าไปข้างหน้า
ครับยิงไม่พูข้างหน้า
ตาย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 
กลางต่อกลางต่อเฮ้ยปล่อยปล่อยปล่อยตัวนี้ปล่อยตัวนี้ปล่อยตัวนี้ปล่อย
วิ่งอยู่กลางกระดานบอสวิ่งอยู่กลางกระดาน ล้มอยู่ล้มอยู่หัวหมีอ่ะมาสมาเชอ่ะ
ชุบเพื่อนหน่อยเคียวสวยชุบเพื่อนนี้เคียวสวยชุบเพื่อนหน่อย
ล้มล้ม
ฟังหน่อยดิ
เฮ้ยมาช่วยกลางไฟหน่อยข้างหน้า
เกียร์ไฟเกียร์ไฟเกียร์ไฟ
เยอะระวังปืนตัวเดียวปืนเขามีตัวเดียวค่อยๆเล่นปืนเขามีตัวเดียว
เฮ้ยเอามาตั้งรถ
ได้อะที่โฟกัส
ทำแบบซ้ายเนี่ยทำด้านซ้ายคนนึงดิ
ไอ้ปืนระวัง
เปลี่ยนแล้วนะปืนเปลี่ยนพี่ถุงจวน
อย่างนี้พี่พูดต่อไปดิ
เฮ้ยสับหน่อยไม้
ชุบเพื่อนหน่อยเคียวสวยชุบเพื่อนหน่อย
ไม่อย่างเงี้ย
ลงแล้ว
ไปเลยก็ได้ลงไปเลยลงไปเลย
อุ้มศพมันด้วยอุ้มศพมันด้วย
อุ้มสกักศพด้วยกักศพด้วย
มาล้มมาล้มมาล้ม
เขามีเสียงเฮ้ย
กักศพด้วยเคียวสวยกักศพด้วย
ตรงนั้นน่าจะ
โดนต่อยเห็นปะเนี่ย
ปืนอยู่หลังบ้านเขาเห็นป้าอยู่หลังบ้านอ่ะ
เดินขวากลางเดินกลางปืนอยู่เดินกลาง
เอามาพูดตายมาพูดตาย
ไปอุ้มไปด้วย
ปล่อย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 
เฮ้ยปืนล้มปืนล้มขวาพี่ลำพี่ลำขวา
ขวาขวา
ขวาขวาล้มอยู่แหละผมก็ล้มนะ
ปล่อยปล่อยปล่อย
อยู่กูอยู่กูอยู่กูไม่
ไปช่วยนะไปช่วยนะเสร็จแล้วไปช่วยนะ
ไปช่วยนะไปช่วยนะ
ไปช่วยนะ
ปล่อยปล่อยปล่อย
ไปหมดไปหมด
ดันขึ้นดันขึ้นเลยดันขึ้นเลยดันขึ้นเลยกดหน้าบ้านเขาได้เพื่อนไอ้ยิงที่บ้านยิงที่บ้านยิงที่บ้าน
สวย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 
ปืนปืนได้ปืนด้านซ้ายสุดปืนด้านซ้ายสุด
ยิงที่บ้านยิงที่บ้านยิงที่บ้านยิงที่ได้ป่ะ
บ้านมาซ้ำหน่อยบ้านเขามาซ้ำหน่อย
เฮ้ยคิงมันน่าจะอยู่ขวาสุดพี่ลำคิงลงคิงลงแล้วคิงลงแล้วคิงลงแล้ว
ดิลาดิ
บอสปืนซ้าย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 
ปืนมาปืนปืนไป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 ยิงอีกแล้วขออีกนัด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 
ซ้ายนี่
ขออีกนัดขออีกนัดเซต้ายิงซ้ายดิเซต้ายิงซ้ายดิ
เฮ้ยมาสับหน่อยมาสับหน่อย
พี่ลำมาสับขวาสุดหน่อยพี่ลำขวาสุดขวาสุด
สามคนนะค่อยๆเล่นสามคนนะค่อยๆเล่น
พี่ลำขวาสุดพี่ลำ
กำลังไป
ปล่อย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 ไปศพไปศพ
เออไปนึงนึงขวาไปนึงขวาไปนึงไหนเลี้ยวตรงไหนตรงไหนตรงไหนขอตำแหน่ง
ขวาสุดตรงกล่องสี่เหลี่ยม
ไปศพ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 
อีกนัดอีกนัด
ขวาขวาขวาหน้าบ้านมันหน้าบ้านมัน
ไปกำลังไปอีกนัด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 ปล่อย
ไปศพไปศพเดี๋ยวจัดการเอง
กินตายแล้วกินตายแล้วกินตายแล้ว
เดี๋ยวศพจัดการเองเดี๋ยวศพเราจัดการเอง
มันออกมาอีกตัวไง
ไปศพไปศพ
บนขวาบนขวา
ถ้ามันวับหลังอ่ะมึงไม่ต้องเท
ลุงก่อไปเอาหน่อย
ข้างหน้า
ดูศพจริง
กูเอาเองก็ได้
โซนนะ
มันไม่เต็ม
เขาโซนนะกลับมาโซนดีๆนะ
ไอ้ตัวล้วงไอ้ตัวล้วง
ออกสายมาแล้วออกสายมาแล้ว
เพิ่งตาย
เลือดเลือด
รถอย่าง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 รถ
คิงมันเพิ่งตายคิงมันเพิ่งตาย
ซ้ายเยอะนะซ้ายซ้ายเยอะซ้ายนะซ้ายซ้าย
กดได้นะเว้ยกดได้นะเว้ย
มึงต้องกดดัน
กดได้กดได้เอาดิกดได้
ดิกดดันดิกดดันดิกดดันซ้าย
ซ้ายไปซ้ายหน่อยไปซ้ายหน่อยที่เหลือ
ตายบ้านเขา
ขวา
ฝั่งนี้ไม่มีเลย
ไปซ้ายหน่อยเอ้ยไปซ้ายดิ
บางคนเดียวบางคนเดียวไปซ้ายไปซ้ายไปซ้าย
ไอ้ เหี้ยยืนขวา
อ้อมหลังนะ
เอ้ยข้างหลังข้างหลังข้างหลังไอ้เหี้ยข้างหลัง
ตรงกลางเลยเฮ้ยหมายผู้โดนกด
เอ้ย
ไป
หลังบ้านหลังบ้านเลี้ยวหลังบ้าน
แป๊บนึงพี่แป๊บนึงโดนไล่อยู่หน้าบ้านโดนไล่อยู่หน้าบ้านพี่
คิงจะตาย
โดน
เฮ้ยเคยโดนกดอยู่หน้าบ้าน
เอ้ยรีบโดนเฮ้ย
ปืนมันอยู่หน้าบ้านฝั่งขวา
เจอพี่เจอ
อยู่หน้าบ้านฝั่งขวา
เออลวงเหี้ยอะไรเออโดนไปเดเออ
ตายตัวหนึ่งเป็นตายตัวหนึ่ง
ลวงเหี้ยอะไรโดนไปเด ลวงเหี้ยอะไรโดนไปเด เออ เอ้ยชูเพื่อนหน่อยเพื่อนตายในบ้านเขาเห็นปะ
เวลาคิง
ตายดิยิงตายดิยิงตายดิจะตายยิงตายจะตายยิงตายจะตายยิงตาย
เอ้ยเขาชุบหลังบ้านเราคนนึง เห็นปะ
ไปเลยไปเลยไอ้ลำเจอแล้ว
เซิลวินแคนเซิลไปเลย เสร็จละ
ขวาหน้าบ้านขวาหน้าบ้านขวาหน้าบ้าน
เลือดไม่ลดแล้วนะเพื่อนไอ้หลังต้องช่วยมันน่ะ
อยู่ขวา
สวยสวยสวยตายตายตายเกี้ยงตายเกี้ยงตายเกี้ยงมาไหวแล้ว
เธอลำเหมือนบ้าตอนเนี้ย นางโอเคปะ
รอคิงรอคิง มารอคิงมารอคิง
ดักอยู่ดักอยู่
แมตช์นี้เราเล่นดีเกิน งงมาก
ปืนเขาเกิดแล้วนะปืนเขาเกิดแล้วนะ
แมตช์นี้เราเล่นดีเกิน
วินไม่ต้องเล่นตัวล้มหน้าวินเล่นตัวชุบตัวยืนอย่างเดียว
ปาปาร์ตี้ไทม์นะเว้ยอีกนาทีครึ่งปาร์ตี้ไทม์นะ
โอเคโอเคโฟกัสโอเค
ได้นะเว้ยระวังนะ
เฮ้ยมึง
ขอร้องนะอย่านัวนะ
เฮ้ยเฮ้ยระเบิดแฟตตอนมึงมันออกมาเยอะๆเตรียมโยนเลยใครเก็บระเบิด
เลือดไม่ลดแล้วนะเลือดไม่ลดแล้วนะเลือดไม่ลดแล้วนะ
โซนแล้ว
กดเลยเพื่อนเรากดเลยคิงเซตเลยเซตได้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 เซตเลยเซตเลย
ไฟเมื่อกี้เราได้คิงมันปะหรือว่ารอมันเด้ง
รอระเบิดแฟตอะใคร
เนี่ยคิงน่าจะใกล้ออกแล้วน่าจะไม่เฮ้ยใครถือระเบิดแฟด ใครถือระเบิดแฟด
ปะ นี่ก็รอลุกอะรอลุก
มันได้บัฟกล่องไม่ได้บัฟแฟด
รอลุกระเบิด
เขาจะอุ้มแล้วนะเขาจะอุ้มแล้ว
มีดมึงรอนะมันจะมีปืนมันจะมีปืนหลุดออกมามึงรอเลย
ออกแล้วคิงออกแล้วคิงออกแล้วคิงออกแล้ว
สวยสวยสวยไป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 
ออกดิเพื่อนระวังนะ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 ตายดิตายดิ
จากโซน
ตายดิ
มาซ้ายหน่อยมาซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย
ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย
มาซ้ายเลย
เอ้ยชูเพื่อนหน่อยเพื่อนตายเยอะอยู่นะชูเพื่อนหน่อย
เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
ดันขึ้นมาดิ
นะ
เฮ้ยดันขึ้นมาดิแดงอะดันขึ้นมาดิ
เฮ้ยเลี้ยวที่บ้าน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 
ยิงตรงกลางหน่อยกลางกระดาน
หาพี่คิวหน่อยดิหาพี่คิวหาจัวไม่
พี่ลำจะตาย
ปืนอยู่ข้างบนปืนอยู่ข้างบน
ปืนอยู่ในบ้านเขตพื้นที่บ้านมันสองตัวนะ
ล้มกูล้มกูล้มซ้าย
พี่คิวดิพี่คิวดิ
ยิงง่ายยิงง่าย
อยู่กูโดนยิงกูโดนยิงกูโดนยิงเพื่อนกูโดนยิงหมดเลยกองเนี่ยยิงกดให้หมดเลยยิงกดให้หมดเลย
เฮ้ยตายเยอะนะเนี่ย
นะคิงระวังด้วย
ตายเยอะนะ
กดกดกด
ไม่เอกไม่เอกมีว้าว
กดไม้มวยได้กดไม้มวยได้กดไม้มวยได้
ให้กดให้
กูเป็นกดกู
ตัว
เพื่อนดิ
สลิปแอบไว้ก่อนนะ
อะไรกันนะ
กดไว้กดไว้กดปืน
ปืนซ้ายปืนซ้ายบ้านเราปืนซ้ายเนินบ้านเรา
เราตายพวกเราตายพวกเราตายพวกเราตาย
ทำไมตายเยอะเยอะจังอ่ะ
เฮ้ยผมต้องกดนะผมต้องกดนะผมต้องกดยาวเลย
โดนเหมือนกันโดนเหมือนกัน
คิงอยู่ซ้ายคิงอยู่ซ้าย
พี่พาวาไม่ได้
มันซ้ำไม่เป็นมันซ้ำไม่เป็นมันซ้ำไม่เป็น
คิงอยู่บนคิงอยู่บน
คิงอยู่กับกู
มันซ้ำไม่เป็นมันซ้ำเป็นมันซ้ำไม่ตายเนี่ย
ระวังด้วยระวังด้วยบ้านเลื่อนรถป้าเลื่อนรถป้าบ้านมันแหละ
เฮ้ยโดนอยู่ซ้ายบนโดนอยู่ซ้ายบน
เพื่อนโดนอยู่ซ้ายบนคิง
กูโดนอยู่ซ้ายบน
ซ้ายบนก่อนไป
แล้วไหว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 จับ
สวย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 สลิปสลิปโดดลงไปด้านนอกแล้วด้านนอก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 
โอ้โหเฮ้ยเซลโดดเซพอดีเซพอดีว่ะ กะจะไม่ตายแล้วนะเนี่ย กะจะไม่ตายแล้วนะเนี่ย คิดว่าเพื่อนอยู่บ้านกันก็เลยกลับมาบ้าน ไม่มีใครเลย โอ้ติดกระโดดอ่ะ
เดินไม่ได้ยิงเลยเดินไม่ได้ยิงเออแค่นั้นแหละเดินไม่ได้ยิงโซนเลยทำให้
เฮ้ยทีมเขายังไม่เกิดนะเลือดยังลดอยู่ระวังหน่อย
ตายเข้าใจไหมไอ้คนข้างหน้าน่ะ ไอ้คนข้างหน้าห้ามตาย
พี่เกิดแล้ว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 
รอใจเย็นค่อยๆเล่นเอาเพื่อนมา
ไปบอก
เห็นไหมเนี่ยพี่ล้อก็ยิงสี่ขวาเออยิงเลยให้เพื่อนเล่นแค่นั้นแหละ เล่นง่าย
กูเอง
ไม่เมื่อกี้คือคิงมันตายหน้าบ้านแล้วกูแบบ
ยิงให้ตายสี่ขวาเอาให้ปิดให้หมดดิ ต้องปิดให้หมดดิ
เข้าวอดิเข้าวอดิ
แค่นั้นไม่ต้อง
มาโดนซ้ำ
เข้าวอเร็วๆเข้าวอเร็วๆเขาไอจูไปละ
ใครมีเกาะใครมีเกาะไหม
เป่าเลยเป่าเลย
เกาะเลขอะไรเลขอะไรเลขอะไร
ไม่ให้ได้เลยปะ
ใครจะเอาอีกไหมล่ะ
ฟังนะเม
ครับ
คิงมันอยู่กลางบ้านมันเลยนะไอ้เสาบ้านเลย
เอาเมื่อพาผมไปด้วย
ตะกี้ เขาแพ้ขวาของเรานะตอนเนี้ยเขาแพ้ขวาของเรา
พา พาเอ้ยพี่เมฆพาผมไปดิพี่เมฆพาผมไปวางกลางดิ
เห็นแล้ว เห็นแล้ว
รอ20วิรอ
เสาบ้านทางออกนะ
ประมาณ2 คนอ่ะเพื่อนเราอยู่นั่นเนาะ
รีบปล่อยนะรีบปล่อยนะ
ไม่ทางเดิมนะ
ได้ได้
ลองเซตแบบที่เราคุยกันได้ปะตอนนี้เวลามันน่าจะสู้เรายากแล้วตอนนี้
ใครมีเกาะบ้างใครมีเกาะบ้างใครมีเกาะบ้าง
มีพี่หลงมา
มาไอเซตแบบที่คุยกันดิปืนมันอยู่ตรงไหน
ต้องการจังหวะ
มา
ไอบิชอปรู้หน้าที่ปะเนี่ย
พร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้วตอนเนี้ย
บิชอปอีกตัวนึงอ่ะบิชอปอีกตัวนึงอุ้มกูดิอีกตัวนึงตามมืออุ้มหน่อย
เอ้ยเดี๋ยวมันนี่จะออก
เฮ้ยระเบิดเขาระเบิดเอง
เร็ว
ฟังกูนะฟังกูนะมันอยู่หน้าบ้านเราหมดเลยไม่มีคนอยู่บ้านเราเลย
ครบแล้วเราครบแล้วเราครบแล้วไปเดี๋ยวไอ้ไม่เอกไอ้ดิไปออกไปไปออกไประเบิด
ไปเสียงยาหายไปไปพร้อมเสียงไปพร้อมเสียง
ขวาบ้านเราไม่มี
ไปพร้อมเสียงหาไปบัวเจอหัวหมีสีขาว
ข้างล่างหรือเปล่าอยู่ข้างล่างหรือเปล่าไอ้ก้าวดูดิ
หัวต้มล้มหัวต้มล้มไปบ้าน
ไปบูอยู่ด้านซ้ายมา
มาไอ้ยิงไม่พูดดิไม่พูดดิยิงไม่พูดดิ
ล้มนะผมล้มนะผมล้มนะ จะโดนตับจะโดนตับตรงเนินสวยขัดไว้
หน่อยในบ้านดันขึ้นมาหน่อยในบ้านดันขึ้นมาหน่อย
ไอ้อยู่ซ้ายเนี่ยฝั่งซ้าย
คิงอยู่กลางหนามคิงอยู่กลางหนาม
กลางหนามเลย
อยู่กลางหนามเลยยิงหน่อยเดียวยิงหน่อย
ปืนตายปืนตาย
สวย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 แผนที่แผนที่แผนที่ทำที่
ปืนหน่อย
เล่นไปเล่นไป
มาเอาตรงนี้
ข้าอะไรอุ้มมา
เอาเพื่อนเอาเพื่อนเอาเสาลำคิงตรงเสา
ไม่เจอไม่เจอสวยสวยสวยไม่พูดดิไม่พูดดิหัวหมีดิยิงได้ได้ยิงหัวหมีดิหัวหมีดิเซต้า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 
หนึ่งผมโดนปากให้โดนปากให้
มันอยู่กลางมันอยู่กลาง
ยิงหัวหมีกูรอมาแล้ว
เซต้าข้างหลังเซต้าข้างหลังเซต้า
เห็นกูเปล่าเห็นกูเปล่าคิงอ่ะคิงอยู่ตรงกู
แต่พี่อยู่ตรงไหนเราพูดตำแหน่ง
ช่องในช่องซ้าย
ปืนอยู่ช่องซ้าย
ข้างล่างคิงอยู่ช่องซ้ายข้างบนคิงขึ้นข้างบนช่องซ้าย
สวยสวยสวยอะไรไหม
อย่าให้มันเห็นกูใช่
ซ้ายบนซ้ายบน
อย่าให้มันเห็นกูใช่นะ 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 โอ้ยตายแค่หนึ่งเว้ยเกือบไม่ตายด้วยนะ เกือบไม่ตายนะทำไปเล่นไป ทำไปเล่นไป ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เอ้าสรุปหนูตายไปสองเหรอ อ๋อตายไปหนึ่งชุบไปสอง
อย่าลืมคืนวอลนะคะอย่าลืมคืนวอลข้างหน้านะคะ
กี่บาดแผลที่ต้องแบกมา และเรื่องราวที่มันร้ายร้ายแค่กอดคอสู้ไปพร้อมกัน